โหลดเสียงเพลงจากคอมพิวเตอร์มาใส่ใน iPhone ของเรา มีวิธีไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ใครที่อยากจะดาวน์โหลดเสียงเพลงโดยไม่ผ่านคอมหนึ่งก็ได้ทำคลิปแนะนำไว้แล้วนะครับ ยังไงก็กดไปที่ตัว i ตอนนี้หรือไปกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะนำเอาเพลงจากคอมพิวเตอร์ลงไปใส่ใน iPhone เราจะต้องติดตั้งโปรแกรม iTunes ซะก่อนนะครับสำหรับใครที่มีโปรแกรม iTunes แล้วนะครับ ก็กดถัดไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีโปรแกรม iTunes ให้ดูและทำดังต่อไปนี้ได้เลยครับ เปิด Google ขึ้นมาครับ แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาของ Google ว่า iTunes ตามนี้นะครับ เราจะเจอตัวแรกเลยครับ ให้ดูไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอปเปิล ดอท คอม iTunes ตัวนี้นะครับ กดเข้าไป เขาจะขึ้นมาในหน้านี้ครับ ดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดจาก Microsoft Store เลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลยครับ แล้วไปเลือกตรงนี้ครับ Windows คอมพิวเตอร์ Windows ใช้ได้หมดนะครับ ให้เราเลือกให้ตรงเท่านั้นเอง แต่ถ้าใครใช้ระบบปฏิบัติการของ Mac โอ เอส อยู่นะครับ ก็ให้เลือก Mac นะครับ ในที่นี้หนึ่งใช้ Windows อยู่ ก็เลือก Windows หลังจากนั้นเลื่อนขึ้นไปครับ เราจะต้องมารู้อีกครับว่า Windows ของเราเป็นกี่บิตนะครับ ในที่นี้เครื่องของหนึ่งเป็น หกสิบสี่ บิต เขาจะเป็นแถบสีน้ำเงินให้เราเลือกเลยอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องเราเป็น สามสิบสอง บิตนะครับ แถบสีน้ำเงินนี้จะไปอยู่ที่ สามสิบสอง บิตนะครับ ให้เราเลือกที่แถบสีน้ำเงินนี้ครับ ในระหว่างนี้นะครับ ตัวโปรแกรม iTunes จะมาอยู่ที่มุมซ้ายล่างของจอคอมเรานะครับ รอให้เขาดาวน์โหลดจนเสร็จก่อนนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ให้คลิกขึ้นมาได้เลยครับ กดปิดหน้าเว็บลงไปครับ ในระหว่างนี้เขาจะทำการติดตั้งโปรแกรม iTunes ให้เรานะครับ กด Next ในหน้านี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมถนัดเป็นภาษาอะไรก็เลือกได้เลยนะครับ ในที่นี้หนึ่งจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ กด Install กด Finish ตอนนี้โปรแกรม iTunes ของเราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวหนึ่งปิดไปก่อนนะครับ และจะให้ดูนะครับ ที่หน้าจอของเรานะครับ ตัวโปรแกรม iTunes จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะนำเอาเสียงเพลงจากคอมพิวเตอร์ เอาไปใส่ใน iPhone ให้เราไปเปิดที่ iTunes หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาเลือกที่ Music นะครับ ตามนี้ พอเราเลือก Music เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ โฟลเดอร์เสียงเพลงที่อยู่ในคอมของเราครับ จะเป็นเพลงอะไรก็ตามนะครับ เราก็ไปเลือกขึ้นมานะครับ ในที่นี้หนึ่งอยู่โฟลเดอร์นี้นะครับ เดี๋ยวมาคลิก นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เลือกเอาเพลงของเรานะครับ ใส่ลงไป ในที่นี้หนึ่งจะเอาเพลงทั้งหมดนี้เลยครับ สี่เพลง กดครอบแบบนี้นะครับ แล้วก็กดลาก แล้วก็วางลงไปนะครับ ตอนนี้เพลงมาอยู่ใน iTunes ของเราแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วนะครับ ให้เรานำเอาสายนะครับ สายชาร์จของเราเนี่ยแหละครับ ไปเสียบที่คอมพิวเตอร์ แล้วปลายสายอีกข้างหนึ่งนะครับ นำไปเสียบที่ iPhone ของเรา พอหลังจากที่เราเสียบสายเข้าไปแล้วนะครับ ถ้าของใครขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราไปกดที่ Done ก็จะกลับมาที่หน้านี้นะครับ หน้านี้ก็คือหน้าที่เราใส่เพลงลงไปนะครับ ให้เราไปตรงนี้ครับ เราอยากจะเอาเพลงอะไร ใส่ไปใน iPhone ของเรานะครับ เราก็เลือกใส่ไปได้เลย หรือเราจะเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับ ทีนี้ให้เราไปที่ iPhone ของเราครับ เปิดไปที่ตัวเล่นเพลงเรานะครับ เราก็มาเลือกเสียงเพลงที่คอมพิวเตอร์ของเราเลยครับ ที่เราเอาใส่ไว้ใน iTunes แล้วนะครับ ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวหนึ่งจะเอาทั้งสามเพลงนี้เลยนะครับ เราก็กดลากครับ ให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดยกไปวางไว้ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เป็นตำแหน่งที่มี iPhone ของเราอยู่นะครับ กดวางลงไปเลยครับ ตอนนี้เพลงมาที่ iPhone ของเราแล้วนะครับ ไปดูที่ iPhone ของเราครับ กดฟังดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยครับ วิธีการนำเอาเพลงจากคอมพิวเตอร์ใส่ไปใน iPhone ของเราปลอดภัยมั่นใจได้ เพราะว่าโปรแกรม iTunes ตัวนี้เป็นโปรแกรมจากทาง Apple เองอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะลบเพลงออกนะครับ แล้วก็กดที่ตัว iPhone ของเราก็ได้ครับ กดไปที่จุดสามจุดอย่างเงี้ยครับ แล้วกดลบออกจากคลังแบบนี้ครับนะเราสามารถลบได้หรือจะย้ายเพิ่ม playlist อะไรนะครับ เราก็ปรับแต่งที่ตัว iPhone ของเราได้เลยนะครับ เสียงเพลงในคอมพิวเตอร์ก็มาอยู่ใน iPhone ของเราแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ